อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดหงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง super sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดหงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ เพื่อเตรียมต้อนรับนะครับ หลวงพ่อบุญชื่นนะครับ ที่จะเดินทางธุดงค์ผ่านอำเภอบ้านดุงนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับพ่อใหญ่หนวดหงอกกำลังจะข้ามถนนนะครับ มาจากบ้านโนนกกบากนะครับกำลังจะเข้าตัวอำเภอนะครับพ่อใหญ่หนวดหงอกจะพาไปชมบรรยากาศผู้ที่กำลังเฝ้านะครับ เฝ้ารอนะครับที่จะใส่บาตรนะครับ เรามาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือการตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ ทุกคนเตรียมน้ำดื่มแล้วก็เตรียมใจไว้นะครับ ตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ ของแต่หอดโน่นกกบากนึง อีกไก่อีกโดนเติมอยู่นะ
บ่แม่นร่องค่อยดอกบ่ร่องค่อยไป
ครับครับ
มันเป็นร่องค่อย
อะไรก็เริ่มเดือมมากแล้วครับผม เอ้าวันไผ <laughs> ว่าแล้วมันเฮียนหลายหลังเนาะ <laughs> เออโอ้ซาลาเปารถไม่เป็นตะกินเนี่ย เอาแน่จัก10 บาทได้เป็นยัง เอาใส่เข้มบ่เอาบายบายกันเลยนะครับเด้อบายบายกันเลยนะครับเด้อ นานๆทีนะครับ มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ย่างบ่ฮอดไสแล้วนี่
อันกำลังลงค่อยอยู่ครับผม กำลังลงค่อยเด้อครับเด้อ กำลังลงค่อยอยู่ครับ ค่อยลงกกบากครับผม ส่องพ่อใหญ่หนวดหงอกเด้อครับเด้อ บ่ พ่อใหญ่หนวดหงอกแชนแนลเด้อครับเด้ออยู่ YouTube เบิ่งใน YouTube เด้อพ่อใหญ่หนวดหงอกเด้อ หนวดหงอกของแท้ บายบายแน่มัน เออ ดีครับสวัสดีครับ กำลังลงข่อยอยู่ ถ้าได้หอดง่ายดอกถ้าได้หอดง่ายดอก
มานี่อยู่ว่าไปพักแซ่เขาอยู่สั่นน่ะไปแซ่เขาอยู่ไส
บ่ฮู้เด้อครับบ่ฮู้น้ำเพิ่นเด้อครับเด้อ แต่ว่าอยู่ข่อยนี่ตอนนี้อยู่
แม่แสนเขาอยู่วัด
ฮอดค่อยๆนี่ครับ
มันจะมาพี่บ่
มาครับมา
เนี่ยครับ
การนั่นละนี่เพื่อจะพากินพี่อ่าน ไปซุกไปเอารถกัน
เออนั่นนะครับ ทุกคนก็ตื่นเต้นกันนะครับ เนื่องจากขณะนี้พ่อใหญ่หนวดหงอก พามาชมบรรยากาศการรอรับการธุดงค์ของ หลวงพ่อบุญชื่นนะครับ จึงไม่ได้เห็นภาพของอาจารย์บุญชื่นนะครับ เพราะว่า นี่คือบรรยากาศการรอคอยนะครับ การ อยากทำบุญกับ หลวงพ่อบุญชื่นนะครับสำหรับตอนนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ